เนาะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> กดกินแม่งทุกอย่างเอาดิ แบบไม่หลับแล้วเว้ย โหล
ฮัลโหลครับ ครับผม
กว่าจะติดไหมเนี่ย
โอเคปิดไมค์แล้วโทรหาลูกคืออะไรอะมามิ
ไม่ไม่ไม่มันไอ้นี่ไง มันบั๊ก
อ่า
ตอนนี้สมองไม่มี
ปากกูแตก
จะมามิอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนวะตรงจุดเริ่มเลย
จุดเลิกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่ไหนอะมามิป๊าป๊าน่าจะใกล้กว่าหนูเปล่าหนูอยู่ไม้เลยอะ
ไหนล่ะก็ไม่มาสักทีเนี่ย ก็สวยอะค่ะ แต่ขนตานี่ไม่ไหวนะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่งทำไม
ก็นั่งให้มันใกล้ๆไง
เออ นั่นแหละนั่นแหละลืมตาหน่อยลืมตาหน่อยลืมตา
ต่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องต้องถ่ายแล้ว เหมือนพ่อลูกอ่ะ
ใช่ไหม
เออแล้วก็กดถูกต้อง กดกลับตรงนี้หันหน้าไปฝั่งนู้นก่อนหันหน้าไปฝั่งนู้นก่อน เออแล้วก็กด
ดูขนตา
ได้ไหมอ่ะ
เอาไหม
จ่อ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 ไม่น่าใช่แล้ว
อะไรอะ
ไป training กับเขาหน่อยได้ไหม เฮ้ยกูมีคนไป training แล้วมึง กดลงเลยเองอ่ะลงไป
เอาทีนี้ไล่
เอ้ยไม่ใช่ว่าผิดตัวผิดตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตามมาตาม เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไปกันเลย แล้วก็กด enter เพื่อลง นี่นี่นี่ เขาอยากฝึกมีดเขาอยากฝึกมีดมาแบ่งไป ไปไปไปเข้ามา ตาย ตายยังไม่ตายเฮ้ยใจเย็นโหอะไรอ่ะมาแช่งปลาทำไมอ่ะ ปลาโดนแทงเฮ้ยไปช่วยปลาหน่อยเฮ้ย หยุดเห็นเองมันนะเองแทงอยู่เนี่ยเฮ้ย แล้วตายก็ตายจริงแล้วเนี่ย โดนเหรอ ตาย เอ๋
แล้วทำไมผ้าเขาไม่
เขาคุยกับลูกอยู่เออเออ ไม่สู้กับเขาอย่าไปอยู่ใกล้เขาอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้ออกมา มา คลิกขวาค้างไว้นะแล้วก็พอเขาแทงปุ๊บเต็งกดคลิกขวานะ ปล่อย
ปาด รอสองวิ ก็เกิดพอได้
กด E รอแป๊บนึง อ่าเขาเคยบอกเต็งว่าถ้าคลิกขวาปล่อยคลิกขวาแล้วก็แทงคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาใช่ไหมเป็นแทงเดิมมันต้องปล่อยคลิกขวาคลิกขวาค้างไว้ตลอดเลยก็ได้แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ด้วยเขาจะแทงกันนะหนึ่งสองสาม ปล่อย
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ตายวะเอาใหม่เอาใหม่ หลบดีหลบหลบหลบ
ว่าจะไม่ทัน นี่
พันยาครับเดี๋ยวถ้าขึ้นมาเดี๋ยวเอาอีกวิธีนึงเดี๋ยวถ้าเขาแทงปุ๊บเต็งกดแทงปุ๊บเต็งกดพันยานะ
โดน
ง่ายไหมเขาจะบอกวิธี เฮ้ยกูจะปั้มเมียกูเว้ยกูจะปั้มน้ำเป็นตัว
ติดไปปันเพื่อนติดแล้วเหรอ
เพื่อเขาตามอยู่ให้เพื่อเขาหาตามไปก่อนเพื่อเขาไม่ใช่แบบสายแทงคนเดี๋ยวเต็งพันยานะถ้าเขาแทงปุ๊บเต็งพันยานะ อ่ะไม่ติดเหรอ
เห็นไหม ตบ
เป็นกดอ่านตอนนี้
แล้วก็แทงแล้วก็เดินเข้าหาเตะอุ้ย เตะซ้ำอึ อึ อึ เอาเตะใคร
เออเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกที่ตายเนี่ย
โอ้ยเต็งมาว่ะเต็งชอบหมานะ โอ้ย ทางโน้น ปล่อยพอดีด้วยนะ
ถึงเต็งไม่ปล่อยเต็งก็จะตายเลือดเหลือน้อยใช่ไหมถ้าพังยาเต็งก็ตาย มาดีมาดี เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเต็งเอามีดออกมาดิเล่นมีดกันไม่เอาไม่เล่นไม้ไม่เล่น ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา